ว้าวอีกทีดิอีกทีดิเสือร้องยังไง เสือร้องยังไง เสือร้องยังไง เสือร้องยังไง
เอานกฮูกดินกฮูก
อ่ะนกฮูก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  นกฮูกร้องเหรอ ไหนนกฮูกร้อง อ๋อ นี่มันเสียงนกฮูก
ไหนนกฮูกร้องไงนะนะ ร้องดังๆสิ
ครับครับครับ อืม ไหนลองนกฮูกให้ป้าฟังหน่อยแล้ว ไหนนกฮูกร้องยังไง
ไม่สนใจละไม่เล่นละ
นกฮูกร้องยังอ่ะอย่าจิ้มอย่าจิ้มเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังเดี๋ยวขาด
เอามีขี่ช้างเร็วมีขี่ขี่ช้างโชว์ป๊าป๊ายังไงลูก
ช้างร้องไงเป็นเป็น
มีขี่ช้างมีขี่ช้าง เมื่อกี้ที่ Julie สอนมีขี่ช้าง
อันนี้มันช้างขี่หมี หมีต้องขี่ช้างเดี๋ยวลูกขี่อะไรอย่างเงี้ย
เร็วเร็วเร็วขี่ช้างมีขี่ช้าง นี่มีขี่ช้าง ไม่ให้ไม่ไม่ให้หมีตกนะลูกนะไม่ให้หมีตกนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูสิเออเออเออ
เออ
เออหมีตกแล้ว
อ่ะไหนไหนมากิมมิกขี่ช้างไงกิมมิกขี่ช้างยังไง ฮะกิมมิกขี่ช้างยังไง
ทีนี้รู้
กิมมิกขี่ช้าง
รู้
แบนแบนแบน แบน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 
อ่ะลงดีๆลูกลงช้างดีๆลงช้างดีๆ
ลูกช้างแกล้งโดนช้างแกล้ง
เปิดได้ไหม ป้าเปิดให้ นี่เปิดตรงนี้ลูกเปิดตรงนี้ นี่เปิดตรงนี้ โอเค อ่าทีนี้เปิดหนังสือลูกเปิดหนังสือ อ่า อ่าอ่าอ่านี่เปิดนกฮูกดีกว่าเปิดนกฮูก นกฮูกร้องยังไงนะ อ่าลูก อ่าเสือเสือร้องยังไงนะเสือร้องยังไงนะ อ่าดูเสือดูเสือก่อนเสือเสือเสือร้องยังไงเสือร้องยังไง พี่เมฆ พี่เมฆครับ นี่นี่นี่ เอาเสือร้องยังไงนะ นั้นนั้นนกฮูกร้องเสือร้องยังไงนะ ร้องอีกสิ ร้องอีกร้องอีก นกฮูกร้องไงนะ เออเสือร้องไงเสือร้องไง เสือร้องไง เสือร้องยังไงดังๆเลยลูกดังๆเลย นกฮูกร้องไงนะ เฮ้ย กอไก่ ไก่ร้องไง ไก่ร้องยังไงนะ กุ๊ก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 อันนั้นร้องฮูกฮูกอันนั้นร้องฮูกนี่ไก่ร้องไง กุ๊ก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  ไก่ร้องไง <laughs> ลิงร้องไง กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่ ลิงร้องยังไงนะ ลิงร้องแจ๊กแจ๊ก ไหนร้องเลย ครับ อืมคืออะไรอ่ะ อะไร อ๋อ อืม เขียนหนังสือเลยลูก เขียนหนังสือเป็นไหม อ่ะเดี๋ยวป้าเปิดให้ ป้าเปิดให้นะ นี่ อันนี้อะไรอันนี้อะไรกุ๊กกุ๊กกุ๊ก ไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เฮ้ยควายควาย มีควายด้วย อืม กุ๊กกุ๊กกุ๊กอันนี้กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่ อ่า ควายควายควายร้องไง โอ้ควาย งูงูงูร้องไงงูร้องไง
ปะ
ครับ เฮ้ยงู งูร้องยังไงนะ งูร้องยังไงรู้ไหม อ่าอันนี้มา มา
D D
นี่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 
E
นี่ต่อเต่าต่อเต่าต่อเต่า
ก็ได้ไหม
เต่าร้องไง
ก็ได้ไหม
เอ
แล้วแต่ผม
เอ
เต่า ต่อเต่าหลังตุง ทอถุงแบกขน นี่ทอทหาร ทอทหารอดทน Sir yes sir Sir yes sir <laughs> เออทอทงคนนิยมนอหนูนอหนู นอหนูร้องไง อ่า ปอปลาบอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลมป้า ป้า ป้า มีผึ้งด้วยลูกมีผึ้งด้วยพอผึ้งทำรัง พอผึ้งทำรัง มีพอพานวางตั้งด้วย นี่ฟอฟันฟอฟันอยู่ไหนฟอฟันอยู่ไหน ฟอฟันสะอาดจังอยู่ไหนลูกฟอฟัน นี่ฟอฟันอยู่ไหน ฟอฟันอยู่นี่ฟอฟันนี่ ฟอฟันอยู่ไหนลูกเออฟอฟันสะอาดจัง มีพอสำเภาด้วย เฮ้ยมามา มาร้องไงมาร้องไง ฮิฮิฮิยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ยอยักษ์กลัวไหมกลัวไหมกลัวสิกลัวกลัวกลัวยังไงกลัวกลัว กลัวกลัวกลัวยอยักษ์กลัวไหมกลัวไหมยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ เฮ้ยกลัวเปล่า ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือรอเรือพายไป รอลิง ลิงร้องไง รอลิงไต่ลาว